มกราบกรานพระอาจารย์ผู้ทรงค
อยู่กับที่ก่อนอยู่ที่รถจะไม่เคลื่อน
ุณ ผู้เป็นดังอรุณ ทอแสงมา สู่ศิษยา ได้พบ ได้รู้จัก จึงรู้หลัก ภาวนา ได้ตั้งจิตเมตตา สามัคคี ให้ อภัย ไม่ใช่ วิชาผิดสมาธิจิต แผ่ออกไป เมตตา โลกทั้งใบ ไม่เลือกรัก ผลักที่ชัง สิทธินี้ จะสานต่อ งานหลวงพ่อ วิริยัง
รีบรีบเดินเลยค่ะ
เดินตามคำพุทธัง พ้นทุกข์ได้ เพราะภาคเพียร สะสม พลังจิต
ตาลอย่าบีบแถว
ให้ วิสิทธิ์ มิผิดเพี้ยน หลักการที่ร่ำเรียน จะไม่ให้ เลือนหายไป ขอเดชานุภาพหลวงพ่อปราบความทุกข์ใจ กำราบขจัดภัย ดับโรคภัย มาลายสูญ สิจะ ละเว้นบาปกุศลทราบจะเพิ่มพูน ฝึกจิต ให้จำรูน บริสุทธิ์ ผุดผ่องใส ขอความสวัสดี และลักขี ศรีรัตไตร มาเป็น
เลขเดี๋ยวไปค่ะ
มงคลชัย
วิ่งเลยวิ่งวิ่ง
ทุกสถาน ทุกการเทิน
ซอยเท้าไปเลยค่ะ